สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ส้มนะคะ ชื่อนางสาวธิติยาภูมิแก้วค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่นะคะ จากวิทยาลัยบรมราชชนนีสงขลาค่ะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ กับการที่ได้มาแนะนำตัวเองแบบนี้นะคะ คือตั้งแต่สร้างเพจมาก็มีคนมาเริ่มกดไลค์นะคะ ดีใจมากเลย แค่ สองสามร้อยไลค์ก็คือดีใจแล้ว เพราะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีใครมากดไลค์หรือว่ามาดูนะคะ แค่แบบพี่ส้มคิดว่าการที่เราแบบได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำคือประสบความสำเร็จไปครึ่งนึงแล้วเนาะ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ก็คือตั้งใจว่าอยากจะอัดคลิปลงเพจนะคะ อ่า อ่า อารมณ์ประมาณแบบรีวิวให้น้องๆที่สนใจอยากจะเรียน อ่า พยาบาลนะ ได้รู้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตการเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการ การอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาล หรือว่าจะเป็น อ่า ความรู้สึกตอนขึ้นวอร์ดต่างๆ ว่าแบบเราไปพบเจออะไรมาบ้าง สนุกแค่ไหน หรือว่าเหนื่อยแค่ไหนอะไรเนี้ย ก็อยากมาแชร์ความรู้สึกแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันให้น้องๆที่สนใจอยากเรียนได้ ได้ เอ่อ ได้รู้นะ มีคอนเทนต์เยอะมาก ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาคืออยากทำคลิป <laughs> ก็เลยเขียนคอนเทนต์ไว้เยอะมากว่าอยากทำโน่นนี่นั่น แต่พอมาเรามาฝึกงานแล้วก็มาเรียนจริงๆแบบมันไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอะไรแบบนี้เลย วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่มีงาน มีงานนะ แต่ว่ามีงานแบบไม่แน่น เออ ก็เลยแบบถือโอกาสนี้มาพูดคุยแนะนำตัวนะคะ ค่ะ <laughs> ก็คงจะเป็นคลิปแรกที่ได้เห็นหน้ากัน <laughs> ก็วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะ คิดว่าอยากจะพูดก็เลยมาพูด <laughs> ไม่ได้เตรียมว่าอยากจะมารีวิวอะไร จริงๆกะว่าจะอยากจะรีวิววอร์ดต่างๆ แล้วตอนนี้พี่กำลังขึ้นวอร์ดอยู่ กำลัง กำลังขึ้นวอร์ดอยู่ จริงๆพี่ก็จบประมาณมีนาปีหน้าแล้วเร็วมาก อืม แต่มันติดโควิดนะคะ ก็เลยช่วงที่ผ่านมาตอนอยู่ที่บ้านเราก็เรียนออนไลน์ของปีสี่ไว้ แต่ฝึกงานปีสามยังไม่เสร็จ รอบนี้พอกลับมาก็เลยต้องฝึกงานของปีสามให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ก็ฝึกอยู่ของปีสามเป็นวอร์ดสุดท้าย ซึ่งแต่ละวิทยาลัยพยาบาลมันอาจจะแบบไม่เหมือนกัน บางที่เขาอาจจะฝึกปีสี่ไปแล้วอะไรแบบนี้ อืม อยากรีวิววอร์ดมากว่าแต่ละวอร์ดพี่ไปเจออะไรมั่ง เช่นแบบไปฝึกจิตเวชสนุกไหม แบบฝึกอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่ละวอร์ดเนาะ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้น้องๆได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ไว้ไว้ดูเวลาเราทำงานอะไรเนี้ยว่าตอนเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไง อืม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเตรียมมาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นของการเรียนพยาบาลของพี่เนี่ยเริ่มมายังไง อืม ถ้าถามว่าพี่ชอบไหมกับ วิชาชีพนี้เออทำไมถึงมาเรียนพยาบาล จริงๆพี่ไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าอยากเป็นพยาบาลมาตั้งแต่แรกอืม ความฝันพี่ตอนม ห้ารู้สึกว่าพี่เริ่มจะมีเป้าหมายตอนม ห้าเพราะว่า มันจะถึงจะถึงแบบจะถึงวัยที่เข้าสู่การเรียนมหาลัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มมีอาชีพหรืออะไรที่เราเล็งๆเอาไว้นะจริงๆอ่ะ พี่อะอยากเป็นทหาร หน้าแบบพี่เนี่ยอยากเป็นทหารมากงงเออ แบบ คิดว่าตัวเองอะชอบ ชอบการที่ได้ ฝึกอะไรเท่ๆหรือได้ใส่ชุดอะอืมพอตอนนี้มาคิดอะบางทีเราอาจจะชอบที่ว่าชุดชุดมันเท่แล้วก็การได้ทำกิจกรรมที่เท่ๆเหมือนผู้ที่ผู้ชายเขาทำแต่พอเราไปเทียบกับความเป็นจริงมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงเพราะเราเป็นผู้หญิงอะอืม พี่ก็ลองไปสอบนะตั้งใจอ่านหนังสือไปสอบแต่ก็สอบไม่ติด <laughs> แต่ก็แบบอืมเราก็ทำเต็มที่แล้วอะอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบทหารตอนนั้นเพราะพี่คิดว่าแบบมันเป็นอาชีพที่เสียสละเนาะมันเป็นอาชีพที่แบบ เออ แบบ รับใช้ชาติอะไรเนี้ยเออเสียสละทั้งกายทั้งใจไปดูแลคนอื่น แต่พอพี่มาคิดคิดดูแล้วใช่ไหมพอพี่สอบไม่ได้พี่ก็คิดว่าเออแล้วมันมีอาชีพไหนบ้างที่แบบมันมีคุณค่ามีมีความแบบให้ความเสียสละหรือว่า ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนกันก็คือก็มาคิดว่ามันเอออาชีพพยาบาลมันก็ มันก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้เหมือนกัน อืม พี่ก็เลยแบบลอง ยื่นคะแนนดูแล้วก็เออได้มาเรียน ก็รู้สึกว่า ตอนเรียนชีวิตการเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ตอนนี้พี่อยู่ปีก็ปีสี่แล้วแหละเนาะ อืมปีหนึ่งก็เข้ามาแรกๆก็ อ่าเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไป วิชายากสุดก็ Anatomy อืม จำคำศัพท์ต่างๆแบบ ระบบต่างๆทั้งกระดูกกล้ามเนื้ออะไรว่าไปเยอะแยะตอนนั้นเครียดสุดก็ Anatomy แล้ว <laughs> เพราะว่าของพี่แบบต้องมีไปสอบท่องกับอาจารย์บ้านด้วยเออแบบเนี้ย ถึงมันเยอะแล้วมันยากเลยคิดว่ามันยากสุดละพอหลังจากนั้นก็มีวิชาที่มันค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นเหมือนวิชาสรีระ วิทยาอืมวิชาที่แบบเรียนเกี่ยวกับระบบต่างๆร่างกาย อืมแล้วก็มีวิชาอื่น หลายๆวิชาเพิ่มเข้ามาแล้วก็วิชาที่ยากสำหรับพี่ก็ถัดมาปีสองก็ พยาธิไหมพยาธิวิทยาอืมเริ่มแบบเข้าสู่โรคละ โรคที่แบบมีความผิดปกติต่างๆในระบบต่างๆอย่างเงี้ยจากที่เราเริ่มเรียนเบสิกก็คือรู้จักอวัยวะต่างๆรู้จักการทำหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆแล้วก็เริ่มเข้าสู่โรคมากขึ้นว่าอ่าพอมีความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยอวัยวะ ส่วนนี้ระบบนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรเนี่ย พอมาปีสามก็เข้าสู่วิชาที่เป็นวิชาชีพมากขึ้นอืมเรียนทั้งวิชาเด็กวิชา อ่ามารดาทารกอะไรแบบเนี้ย อืม ก็รู้สึกมันเริ่มยากขึ้น แต่ก็สนุกนะ ได้ทำคลอดได้อะไรด้วย อืม หลายวิชาเลย พอมาปีสี่ก็จะเป็นวิชาที่แบบ เหมือนกับจากเราเรียนมารดาทารกที่เป็นปกติใช่ไหม ที่เราทำคลอดคุณแม่ปกติ พอปีสี่ก็จะเริ่มแบบ up level ขึ้นเป็นคุณแม่ที่มีความผิดปกติ เช่นมีโรคต่างๆ เพราะว่าแทรกซ้อนต่างๆเข้ามา อืม มันก็จะ up level ขึ้น แต่ถามว่า ถ้าถามพี่ว่าแบบปีไหนเหนื่อยสุดใช่ไหม ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าปีสามเหนื่อยสุด เพราะว่าปีสามเนี่ยเรียนวิชาที่ อ่า ค่อนข้างจะเป็นวิชาชีพหลายวิชา แล้วก็มีฝึก ฝึกงานแบบเจ็ดเดือน ฝึกงานยาวแบบเนี้ย ก็เลยทั้งเหนื่อยทั้งยากอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ปีสามกันเยอะ สำหรับพี่ พี่ว่าปีสามก็หนักอยู่นะ แต่ว่าปีสองก็ใช้ได้สำหรับพี่ <laughs> ปีสองเหมือนกับว่าเราเรียนพื้นฐานอยู่ดีๆใช่ไหม แล้วแบบอยู่ๆเราก็ต้องขึ้นวอร์ดครั้งแรกอะ แล้วมันเป็นการปรับตัวครั้งแรกในชีวิตของเราอะ พี่ว่ามันก็ยากเหมือนกันอะ เราก็เครียดเหมือนกันตอนนั้นอะ แต่พอผ่านมันมาได้มันก็จะปรับตัวได้ อืม แต่พี่เชื่อว่าไม่มี อ่า อะไรที่ยากเกินความพยายามของเราเนาะ อืม ถ้าถามเหมือนกับ มีน้องๆหลายคนก็สนใจอยากเรียนก็ทักมาถามพี่หลายคนเหมือนกัน ไว้เดี๋ยวพี่ว่างนะ พี่ก็จะไปศึกษาพวก การสอบเข้าอะไรเดี๋ยวพี่ค่อยมาทำคลิปให้อีกทีนะ อืม ก็ ก็โอเคนะ ถ้าถามพี่ว่า รู้สึกแบบอยากกลับไปไหม ถ้าให้โอกาสแบบกลับไปเรียนอย่างอื่นเลยเนี่ย พี่ก็คิดว่าคงไม่กลับไปแล้วอะ เพราะว่าเราชอบแล้วเราก็โอเคกับวิชาชีพนี้อะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเหนื่อยใช่ไหม เออ พี่ก็ยอมรับว่ามันเหนื่อย พี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเวลาทำงานอะในอนาคตมันจะเหนื่อยมากกว่านี้เท่าไหร่ อืม ความรู้สึกพี่ตอนที่ทำงานอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ณวันนี้จุดนี้คือแบบรู้สึกว่ายังรู้สึกดีกับวิชาชีพพยาบาลอยู่อะ แบบมันมีความสุขมากเลยนะสำหรับพี่กับการที่แบบได้ไปดูแล คนไข้แบบเนี้ย เออ ได้ไป หาข้อมูลมาแนะนำเขาอะไรเนี้ย มาดูแลเขา พอเขาทำตามหรือว่าเรามีส่วนที่ทำให้เขาดีขึ้นแบบเนี้ย หัวใจมันฟูมาก ฟู <laughs> เหมือนกับเราช่วยมีส่วนในการช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเลยอะ อืม จริง อืม ถ้าถามว่า ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากเรียนพยาบาลอะ พี่ก็ อ่า ไม่ยืนยันเต็มร้อยหรอกนะว่ามันเป็น ไม่ว่าน้องจะชอบแบบพี่หรือเปล่านะ เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่จากที่พี่สัมผัสมาพี่รู้สึกว่าเออมันก็เหนื่อย แต่พี่ก็ พี่ก็รู้สึกว่าพี่โอเค อืม แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีสำหรับพี่ในการที่จะเรียน อ่า พยาบาล อย่างแรกเลยนะ ถ้าตัดสินใจจะเรียนตัวเองต้องคิดก่อนดีๆก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองคิดว่าใช่หรือเปล่ากับ การเป็นพยาบาล เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทน ความมีเมตตา แล้วก็ความขยันค่อนข้างใช้ได้เลยตัวเอง พี่อะไม่ใช่คนเก่งอะนะ พี่จบมาก็เป็นเด็กที่เรียนปานกลางอะตัวเอง อืม แล้วรู้สึกว่าอยากทำงานที่ได้ช่วยเหลือคน แล้วก็มีงานทำ อืม ตอนนั้นอะด้วยความที่ว่าแบบเศรษฐกิจที่บ้านเราก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม เราจะไปเรียนมหาลัยคณะที่แบบอะไรที่มันแบบได้เปิดหูเปิดตาได้ค่าใช้จ่ายเยอะแบบเนี้ยเราก็ไม่มีโอกาสใช่ไหม แต่สิ่งที่พี่คิดตอนม .หก เลยอีกอย่างหนึงคืออาชีพและจบมามีงานทำค่อนข้างจะแน่นอนนะตัวเอง เพราะว่าการทำการหางานทำอะมันยากมากเลยนะสำหรับพี่พี่ว่านะ อืมและอาชีพพยาบาลเนี่ยสำหรับพี่มันก็โอเคตอบโจทย์นะงานทำก็มีก็หาได้แบบโอเคอยู่แล้วก็อืมได้ได้ตรงกับความรู้สึกของเราก็คือได้ช่วยเหลือผู้อื่นอืมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยและยากลำบากอะไรขนาดนั้นถ้าตัวเองมีใจรักที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบเออหางานทำได้อืม ก็โอเคนะมาเรียนลองมาสมัครกันได้แต่เรื่องการนอนอันนี้พี่ยอมรับว่ามันก็แบบเวลาก็ค่อนข้างน้อยเนาะกับการใช้ชีวิตของเราเหมือนจะมีพี่ๆหลายคนอะที่เขาทำงานแล้วเขาก็จะบอกว่าอย่ามาเรียนเลยพยาบาลเหนื่อยนะอะไรแบบเนี้ยเออพี่ยังไม่จบไปทำงานไงก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนใช่ไหมอืมก็ยังบอกให้ไม่ถูกแต่แต่ตอนนี้เรียนอยู่จากที่ว่าฝึกงานอะไรเนี่ยขึ้นฝึกงานนอนดึกมาทำแผนงานอะไรเนี่ยมันก็เหนื่อยจริงอะบางวันก็ได้นอนน้อยบางวันแทบที่จะแบบนอนดึกแบบเกือบจะเช้าก็มีอืมแต่ก็ผ่านมันมาได้แบบนั้นแหละมันก็อยู่ที่ว่าเราอะชอบมันไหมอะไรแบบเนี้ยถ้าใครที่ไม่ชอบแล้วมาเรียนตามพ่อแม่หรือตามเพื่อนอะไรแบบเนี้ยพี่แนะนำว่าให้คิดให้ดีๆเพราะว่าบางทีมันไม่มีความสุขแล้วมันก็จะทำได้ออกทำออกมาได้ไม่ดีอะแล้วเราก็จะแบบเครียดเองอะแบบเราจะไม่ชอบมันไปเลยแล้วมันจะทำออกมาได้ไม่ดีอืมแต่ถ้าใครที่แบบอยากช่วยเหลือคนอะไรอย่างเนี้ยเออมีใจรักจริงๆนะก็อยากจะให้มาเรียนด้วยกันอืมได้ไปเป็นบุคลากรคุณภาพในอนาคตที่เราตั้งใจว่าเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือผู้อื่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อืมไม่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมตอนนี้เราก็แบบตั้งใจทำให้ดีที่สุดบางพี่ก็ไม่รู้นะว่าแบบเวลาพี่ไปทำงานพี่อาจจะหมด passion ก็ได้ <laughs> แต่ตอนนี้พี่ยังมี passion อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพยายามอย่าให้ passion ในตัวเราที่จะจบไปช่วยเหลือคนอื่นมันหมดไปใช่ไหมล่ะ อืม ใช่ไหม เหมือนกับเราเป็นพยาบาลอะ มีคนบอกใช่ไหมเหมือนเหมือนพี่จะได้ยินแบบ คนคนแบบอายุเยอะๆเขาจะชอบบอกว่าเออพยาบาลบางคนก็ ขี้ดุอะไรแบบเนี้ยบริการไม่ดีทำหน้าตาไม่ดีใส่คนไข้อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีไปเลย อาจจะแบบ อาจจะพี่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะอาจจะมีหลายเหตุผลถ้าเป็นพยาบาลจริงๆก็อาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าสะสมหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เขาแบบเผลอแสดงสีหน้าหรือว่าคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจออกไปแบบเนี้ยจนทำให้คนไข้หรือญาติคนไข้เขารู้สึกไม่ดีเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ก็จบไปก็จะเป็นคนหนึ่งที่ว่า เราจะไม่ทำให้วิชาชีพพยาบาลเรามีภาพลักษณ์อย่างนั้นเด็ดขาด อืม ถึงจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ แต่เราก็มีส่วนที่ได้พยายามแล้ว อืม พี่ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น <laughs> สำหรับน้องๆคนไหนที่ตั้งใจไว้ก็ลองมาสมัคร กันเยอะๆนะ อืม ถ้าใครคนไหนมีข้อสงสัยอยากถาม แบบอยากรู้อะไรเพิ่มขึ้นก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะ ถ้าพี่มีเวลาก็จะมา อธิบายหรือทำคลิปให้ฟัง อืม จริงๆมีหลายอย่างเลยที่ที่พี่อยากจะมาโม้ให้ฟัง ไว้พี่ว่างๆจะมาโม้ให้ฟังนะ ว่าฝึกงานสนุกไหม มีวอร์ดอะไรบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ พี่ขอตัวไปนอนก่อนนะ หน้าสดมาก <laughs> เตรียมชุดนอนพร้อมแล้ว <laughs> ฝันดีล่วงหน้านะคะ